สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลอาจเลิกเล่ล่าตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์และหันไปคว้าดาวเด่นระดับโลกจากยูโร สองพันยี่สิบสี่ แทน ลิเวอร์พูลเตรียมเสริมทัพแดนกลางอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากได้อาร์เนอร์สล็อตเข้ามาคุมทีม หงส์แดงนะครับทุ่มเงินมหาศาลไปกับตำแหน่งนี้เมื่อปีก่อนหลังจากเสียฟาบินโญและจอร์แดนแฮนเดอร์สันไป โดยได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซโบสไลไรอันสกาเฟนแบกและวาโตรุเอนโดมาเสริมทัพ อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลยังขาดผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ โดยมีข่าวเชื่อมโยงกับเทิร์นสคูปไมเนอร์เพื่อนร่วมทีมชาติของสล็อตในนามทีมชาติฮอลแลนด์ โดยมีรายงานเมื่อเดือนก่อนว่าลิเวอร์พูลกำลังนำในการไล่ล่าตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์แต่ด้วยความสนใจของยูเวนตุสที่มีต่อกองกลางจากอตาลันตาทำให้หงส์แดงอาจเปลี่ยนเป้าหมายไปยังตัวเลือกอื่น ลิเวอร์พูลอาจจะเล็งโจโชคิมมิชแทนเทิร์นสคูปไมเนอร์ โดยรายงานจากตุโตจูเว่รายงานถึงความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับอนาคตของโจโชคิมมิชที่เตรียมย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลมองว่าคิมมิชเป็นเป้าหมายสำคัญและเชื่อว่าเขาจะสร้างสมดุลให้กับแดนกลางของหงส์แดงและเตะทีมชาติเยอรมนียังเล่นเป็นแบ็คขวาก็ได้ซึ่งจะเป็นอีกตัวเลือกคุณภาพสูงให้กับสล็อตนอกจากเทนต์อเล็กซานเดอร์โน พวกเขาจะต้องแข่งขันกับทีมอย่างบาร์เซโลนาและแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลอาจเลิกสนใจเทิร์นสคูปไมเนอร์แล้วหันไปหาคิมมิชแทน คิมมิชเปิดกว้างสำหรับการย้ายไปยังลิเวอร์พูลด้วย คิมมิชเตรียมย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้และมีรายงานมาว่ากองกลางระดับโลกรายนี้ได้ตัดสินใจเลือกสโมสรที่เขาอยากจะไปร่วมทีมแล้วลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาร่วมกับเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอล นักเตะในวัย ยี่สิบเก้า ปีกำลังเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติเยอรมนีและลงเล่นเต็มเกม เก้าสิบ นาทีในเกมที่ทีมของจูเลียน นาเกลสมันเอาชนะเดนมาร์ก สองศูนย์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยเยอรมันเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย คิมมิชเหลือสัญญากับไบเยิร์นมิวนิกอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นและน่าจะย้ายทีมได้ในราคาที่ถูกในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งจะทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างทีมลิเวอร์พูล ล็อบบี้ฟาวเลอร์ออกมาออกความคิดเห็นเรื่องแบ็คขวาตัวจริงของทีมชาติอังกฤษระหว่างคลายวอลเกอร์กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โน ดูว่าจะเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันตลอดว่าแกเรธ เซาธ์เกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษควรจะเลือกใครเป็นแบ็คขวาตัวจริงดีระหว่างวอลเกอร์หรือเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังแข่งขันกันอยู่เซาธ์เกตเลือกวอลเกอร์ลงเป็นตัวจริงตลอดสามนัดที่ผ่านมาและนักเตะตัวเก่าคนนี้ก็ยังไม่ทำให้ผิดหวัง แต่ดูเหมือนว่าเซาเกตจะรู้ตัวแล้วว่าทีมชาติอังกฤษขาดตัวปั้นเกมทำให้เขาจับกัปตันทีมแมนซิตี้ไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายและส่งเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงเป็นแบ็กขวาในเกมที่เสมอกับสโลเวเนีย ศูนย์ศูนย์ ล็อบบี้ฟอลเลอร์ให้ความคิดเห็นเรื่องวอลเกอร์กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนก่อนอังกฤษเจอสโลวาเกีย อังกฤษจะต้องเจอกับสโลวาเกียในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ น่าจับตามองว่าเกเรต เซาเกตจะเลือกใครลงเล่นเป็นแบ็คขวาตัวจริง วอลเกอร์พิสูจน์ตัวเองมาหลายครั้งว่าเขาเกิดมาเพื่อทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ไม่ว่าจะกับแมนซิตี้หรือนำทีมชาติอังกฤษโดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบกับอเล็กซานเดอร์โนซึ่งเขาลงเล่นเป็นแบ็คขวาอาจจะทำให้แนวรับอังกฤษมีจุดอ่อนเพราะเจ้าตัวมีปัญหาในการรับมือกับปีกที่ชอบลากเลื้อย แน่นอนว่าเกเรต เซาเกตจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญล็อบบี้ฟาวเลอร์บอกว่าเซาเกตควรเลือกอเล็กซานเดอร์โนเป็นแบ็คขวาตัวจริงเพราะเขาสร้างสรรค์เกมได้ดีกว่า ตอนนั้นหงแดงบอกกับเดอะซันเดย์มิลเลอร์ว่าการลองให้เทนต์อเล็กซานเดอร์โนเล่นกองกลางมันไม่ work แล้วตอนนี้แบ็คขวาของลิเวอร์พูลก็กำลังรับกรรมจากการทดลองที่ล้มเหลวไม่ควรลองอะไรใหม่ๆในทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่แบบนี้ควรลองในเกมอุ่นเครื่องมากกว่า ทีมชาติอังกฤษไม่สามารถใช้พื้นที่บริเวณริมเส้นได้เพราะฟิลโฟเดนและบูกาโยซาก้าชอบหุบเข้าไปข้างในเพื่อใช้เท้าที่ถนัด ทางด้านเกเรต เซาเกตถ้ายังใช้แผนเดิมก็ต้องให้เทนต์อเล็กซานเดอร์โนลงมาสร้างมิติในเกมรุก เทนต์อาจจะเล่นเกมรับได้ไม่ดีเท่าไคล์วอลเกอร์แต่คุณภาพลูกเปิดกับการจ่ายบอลของเขานั้นก็เพียงพอแล้วที่จะได้ลงเป็นตัวจริง แกเรต เซาเกตไม่น่าจะ drop ไคล์วอลเกอร์บางทีแกเรต เซาเกตอาจจะเห็นด้วยกับล็อบบี้ฟาวเลอร์และให้เทนต์อเล็กซานเดอร์โนลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงและดูว่าไคล์วอลเกอร์ไม่น่าจะหลุดจากทีมเซาเกตอาจจะกลับไปลองให้วอลเกอร์เล่นเป็นแบ็คซ้ายจำเป็นอีกครั้งแต่คงเป็นไปได้ยากมากที่ผู้เล่นที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหกสมัย ซึ่งยังคงเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกและเป็นผู้เล่นที่คว้าแชมป์มาอย่างโชกโชนจะโดน drop โดยผู้จัดการทีมที่เชื่อใจเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นับตั้งแต่เป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษแกเรต เซาเกตแสดงเห็นแล้วว่าเขามีผู้เล่นหลักกลุ่มหนึ่งที่เขาไว้วางใจเสมอได้แก่แฮร์รี่เคน จอห์นสโตน ดีแคนไรท์จอร์แดนพิกฟอร์ดและปูกาโยซาก้าและอดีตแบ็คขวาของสเปอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้น พอไมล์ศูนย์ห้ารับโอกาสเซ็นฟันเดอร์เบิร์กยังคงเปิดกว้างอยู่สำหรับทีมของเขาคริสเตียนไฮเดลนะฮะผู้อำนวยการกีฬาของไมล์ศูนย์ห้ายอมรับโอกาสที่พวกเขาจะเซ็นสัญญาถาวรกับเชฟฟันเดอร์เบิร์กกองหลังชาวฮอลแลนด์จากลิเวอร์พูลยังคงเปิดกว้างอยู่เพราะนักเตะเองก็อยากย้ายแต่ก็ต้องรอท่าทีในการตัดสินใจของฝั่งหงแดงด้วย ฟันเดอร์เบิร์กใช้เวลาในฤดูกาลที่ผ่านมาแบบยืมตัวกับไมล์ศูนย์ห้าซึ่งทางไมล์ศูนย์ห้าเองก็มีความคิดที่จะเซ็นสัญญากับเขาถาวรด้วยเพราะตัวเซฟฟันเดอร์เบิร์กเองก็มีแนวโน้มที่จะผลักดันให้ตัวเองย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ไฮเดอร์บอกกับ Sky Sports Deutschland ว่ามันยาก ผมทำแบบนั้นไม่ได้ เรากำลังรอเราติดต่อกับลิเวอร์พูลหลายครั้ง เมื่อลิเวอร์พูลเริ่มฝึกซ้อม พวกเขาจะไม่มีเซนเตอร์ฮาล์ฟอยู่ที่นั่น เพราะเซนเตอร์ฮาล์ฟของพวกเขาทั้งหมดกระจัดกระจายไปเล่นในทั้งยูโร สองพันยี่สิบสี่ และโกปาอเมริกา พวกเขาก็อยากใช้เวลานั้นลองดูและพิจารณาถึงอนาคต เชฟเองก็เคยแสดงความชัดเจนว่าเขาอยากจะย้ายมาอยู่กับไมน์ศูนย์ห้าต่อ เราก็อยากเก็บเขาไว้จริงๆ แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ต้องตัดสินใจเรื่องนี้ เราให้เวลากับลิเวอร์พูลและเราก็ใช้เวลาด้วย ฟรอนรอฟดาวรุ่งที่หมดสัญญากับหงแดงเซ็นซบฮันโนเวอร์อย่างถาวรแล้ว เมลคาโมเฟรนดอฟนะครับอดีตปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลได้เซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมฮันโนเวอร์ เก้าหก ทีมในลาลิก้าสองของเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังหมดสัญญากับทีมหงแดงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา ดาวรุ่งชาวเยอรมันในวัย ยี่สิบ ปีนะครับย้ายจากทีมเยาวชนของฮอฟเฟนไฮม์มาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะมีโอกาสได้ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง โดยลงไปหนึ่งเกม และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ลงไปอีกหนึ่งนัด ล่าสุดเจ้าตัวหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังผ่านช่วงเวลา สี่ ปีก็ได้เซ็นสัญญาย้ายกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดเยอรมนีกับฮันโนเวอร์ เก้าหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ